อ่าทั้งหมดจัดแถวแถวตอนสี่แถวปฏิบัติครับอ่าทั้งหมดอ่าพวกเขามีทั้งหมดอยู่นี่มีทั้งหมดกี่คน ยี่สิบคนนะครับนี่คือกลุ่มที่จะให้แข่งวันนี้ อันนี้คือเป็นกลุ่มเลยนะกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่หรือมีใครอยากเปลี่ยนไหมอยากเห็นเพื่อนแล้วไม่อยากอยู่ใช่ไหมเอาไม่มีนะโอเคนะนี่คือกลุ่มของเรานะเอากลุ่มหนึ่งก็มากลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่โอเควันนี้ทั้งหมดสี่กลุ่มเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้แต่ก่อนเล่นเกมเราต้องทำอะไรก่อน อ่ายืดอ่ะ เห็นของรางวัลไหมของรางวัลของรางวัลนะผู้ชนะในวันนี้กลุ่มเดียวกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งนะจะได้ตุ๊กตาไปกลุ่มที่สองอาจจะได้รางวัลปลอบใจเล็กๆน้อยๆก็ดูว่าใครได้ เกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้คือเกม จิ้มตะเกียบสามัคคี อ่างงยังไม่เห็นภาพจิ้มตะเกียบสามัคคีแล้วกฎกติกาคือทุกกลุ่มแต่ละกลุ่มจะได้ตะเกียบคนละห้าอันแล้วยืนเป็นวงกลม แล้วก็จิ้มไปและแต่ละคนจะมีตะเกียบแล้วก็จะต้องทานตะเกียบไป ถ้าจะหายแล้วก็วนกลับมาใครถึงได้ใครก่อนกลุ่มนั้นเป็นคนละอาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมจะให้กลุ่มสาธิตกลุ่มหนึ่งกลุ่มสาธิตคือ อ่ะลงมืออ่ะกลุ่มนี้ออกมากลุ่มจะได้ตะเกียบคนละห้าอัน อ่ะยืนยืนยืนมุมไว้เอานิ้วชี้ขึ้นมา นิ้วชี้จับจับ อ่ะอ่ะอีกคนนึง อ่ะจับไว้ เอาแค่แปลงเดียวพอไว้สัญญาณน่ะไปเป็นกลวยอ่ะเยี่ยมอันนี้คือสาธิตนะเพื่อนสาธิตให้ดูนะเริ่มไป ห้ามตกนะห้ามตกกติกาคือห้ามตก เฮ้ยโอเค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 มามามาเก็บไว้เอาเก็บไว้แล้วกลุ่มเอาตรงมือด้วย อ่ะแต่ละกลุ่มจัดการนะอ่ะเราเราเราฝึกเราฝึกเราฝึก ทีนี้มากติกาการแข่งขัน กฎกติกาห้ามทำไม้หล่นถ้าไม้หล่นให้หยุดแล้วจะขึ้นมาและใช้แค่ปลายนิ้วชี้สัมผัสกับไม้เท่านั้น
เรียน แป๊บแป๊บเรียนก่อนแป๊บนึง
ตัวเข้าใจนะครับ
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่แป๊บนึง
อันนี้แข่งกันสี่กลุ่มนะใครที่ชนะเป็นอันดับแรกได้ไปรอชิง และก็อีกสามกลุ่มจะแข่งใหม่เอาสองอันดับที่หนึ่งของสองรอบมาแข่งชิงกันเตรียม เริ่มเริ่ม ฟังฟังฟัง การแข่งขันรอบแรก นี่หนึ่งสองสามสี่นะอันนี้กูยังอันนี้กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มสี่กลุ่มที่ชนะได้รอบที่หนึ่งและแก่กลุ่มที่หนึ่ง เดี๋ยวกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งพักรอก่อนยืนรอดูดูเชียร์เพื่อนอ่ะอีกสามกลุ่ม เอาไงเอาไงรอบเดียวเอาดีๆเอาดีๆเริ่มเร็ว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  อ่ะต่อไปคือการแข่งขันรอบสุดท้ายรอบชิงระหว่างกลุ่มหนึ่งกับกลุ่มที่สามอ้าวพี่ รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย เตรียม เข้าที่ ระวัง ไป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  อ่ะกลับมาที่กลับมาที่รวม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  เป็นไงสนุกไหมสนุกไหม สนุกมากสนุกมากอ่ะและทีมที่ได้ที่หนึ่งและกันทีม อ่ะฮะทีมที่ทีมที่บอมเมอร์ ที่สองให้กับทีมที่หนึ่งที่สามที่ไหนกลุ่มอะไรกลุ่มสามเอาให้โอเคผมไม่รู้นะ เป็นไงเกมเมื่อกี้นี้เกม
ขอโทษนะพี่
จิ้มตะเกียบจับตะเกียบนะสามเมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวสามเมื่อกี้เอามาอย่าเพิ่งเดี๋ยวคน ตอบผมเลยอย่าเพิ่งเยี่ยม อ่ะไป สมาธิอ่ะสมาธิ สิ่งที่เรียนสัมผัสมานะเกมกับกีฬามีความแตกต่างกันคือเกม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตอนจบในห้านาทีอ่ะแค่ตอนรับของขวัญเนี่ย
เกมมันมีกฎกติกาที่ไม่ตายตัวเกมมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์แต่กีฬา
มันเล่นเกมมันไม่มา มัน มันต้องเล่นทีละคน
อยู่ๆแข่งอยู่จะเปลี่ยนกติกาได้ไหมไม่ได้มันมีกฎกติกาเขาวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแต่เกมที่เรามานำเนี่ยคนอาจจะมีเยอะเราอาจจะปรับเปลี่ยนได้นี่คือความแตกต่างของเกมกับกีฬาสำหรับวันนี้ขอบคุณมากทุกคน
มันเล่นมันเล่นพร้อมกันไม่ได้เกม